อ่าอันนี้จบนะครับ ตัวไปสองด่านแล้วนะครับ ดูซิว่ามีฟังก์ชันเพิ่มเติมยัง ก็ยังนะฮะ ก็ต้องเล่นไปสักระยะหนึ่งฮะถึงจะเปิด ครับอันนี้มี quest ทั่วไปมานะครับ ก็ลองกดดู พื้นที่สถาบันวิจัยอ่าโอเค ก็น่าจะผ่าน quest นี้แล้วน่าจะได้ไอห้องทดลองนะมั้ง ต้องมั้งด้วยนะ เพราะว่าไม่แน่ใจเกมนี้มันนะ การแปลก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับ โอ้โหคุยอย่างเดียว แต่มันไม่ได้สอนอะไรเลยเลยนะ จะเข้าได้ไหมเนี่ย เข้ายังไม่ได้นะ ต้องผ่าน quest ในเรื่องจริงด้วย อ่ะเนื้อเรื่องฮะ รวมตัว อ๋อ มาสอนการตีบวก โอเค เข้าใจละ ก็น่าจะเป็น quest นี้แหละครับ ที่จะทำให้เราเข้าไอ้ห้องทดลองได้ อ่ะนี้ผม ถ้าใครสนใจก็อ่านนะฮะ แต่ว่าผมขอข้ามไปไวๆแล้วกัน เนื่องจากเป็นการ cast นะครับ ก็จะขอไปไวนิดนึง โอเค อันนี้ก็จะเข้าห้องทดลองได้แหละพอผ่าน quest ละ อ่าก็จะเป็นลักษณะของการตีบวกนะครับ อ่า อันนี้คือเป็นตัวละครเรานะครับ อ่า เลือก partner นะครับ นี่นะ ก็เลือก partner ได้ นะครับ นี่นะก็จะมี partner โผล่มาข้างๆเราฮะ จริงอันนี้ก็หาคนที่คิดว่า เข้ากับเราฮะ ไม่แน่ใจว่าอยู่ในตี้จะจะเลือกได้ไหม เพราะว่าตัวละครเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าที่ผมดูนะ ผู้หญิงจะไอ้นี่กันเองอ่ะ เอ่อเขาอะไรมีมีความสัมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีมีความเกี่ยวข้องกันอ่ะ แต่ว่าตัวละครหลักเรามันไม่มีอ่ะ นี่เลือก partner ก็ ก็รู้สึกว่าจะไม่ ไม่มีผลอะไรกับ status หรืออะไรเลยเนี่ยเหมือนกับมาเป็นเครื่องประดับอย่างนั้นนะครับ เปลี่ยน skin skin เปลี่ยนรูปร่างภายนอกได้ด้วยฮะ โอ้โห ต้องใช้เจ้าสิ่งนี้ฮะสองร้อยห้าสิบ นี่คือต้องการเปลี่ยนตัวละครนะฮะ โอ้เจ๋งมากเลยซื้อได้ไหมเนี่ยเอาลองซื้อก่อน ใช้สองร้อยห้าสิบ sphere sphere ถ้าผมเดาไม่ผิดน่าจะเป็นเงิน cash มั้งเนี่ย ใช่ปะ น่าจะใช่นะฮะ เออ น่าใช่ เป็นเงิน cash นะครับ โอเค งั้นเรายังเปลี่ยน skin ไม่ได้นะฮะ เพราะตังค์ไม่มีนั่นเองเอามาดูรวมรวมน็อกด้วย อันนี้ก็คือเอา เอามารวมกันนั่นเองนะแต่ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ลองดูก่อน อ๋อ ก็คือรวมพูดง่ายๆคือทำให้ตัวละครเรา level up ไปแหละ นะผมก็ใช้การที่ซ้ำๆเนี่ยมาเพิ่มให้กับตัวละครของเรานะครับ อ่า ค่อนข้างแปลกครับ ผมผมผมแทบจะไม่ค่อยเจอเกมที่ที่ต้องมาอัพ status เองเลยเนี่ย เนี่ยลองดูน็อกคืออะไรเนี่ย Attack เอช พี นี่เข้าใจน็อกอันนี้ผมไม่รู้ว่าคืออะไรฮะ เอ่ออัพอะไรเดี๋ยว เอ พี แล้วกัน คอสสำหรับปาร์ตี้เพิ่มขึ้นด้วยได้ เอ พี เพิ่มขึ้นด้วย ที่สาเหตุที่ผมอัพ เอ พี ก่อนเพราะว่า อยากให้แบบมี energy ทำ quest ได้นานๆนะฮะในช่วงแรกๆนะครับ อ่าน็อกด้วยน็อกคืออะไร จำนวนคำคอนน็อกน็อกก็อ๋อน็อกอันนี้ก็คือพวกพวกผู้หญิงทั้งหลายแหล่ฮะ พวกการทั้งหลายแหล่นี่คือคือน็อกนั่นเอง นะครับอันนี้ก็คือเออแล้วผมจะกดเพิ่มทำไมเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เพิ่มไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรตอนนี้เพราะว่าเราเพิ่งมี เจ็ดแปด ใบเอง อ่าเพิ่ม attack ฮะ อ่าเพิ่ม attack ดีกว่านะครับ นี่ก็แล้วแต่นะครับใครชอบแนวไหนก็ อ่าจะลง attack ก็โอเค เอช พี ก็จะเป็นแนวสายพวกป้องกันนะฮะ เปลี่ยนชื่อได้ด้วยนะเปลี่ยนชื่อได้ด้วย ตัวละครหลักชื่ออะไรดีนะครับอันนี้ผมใช้ Shorty แล้วกันฮะ ชื่อเล่นสามารถเปลี่ยนได้ทุกๆสิบ สามสิบวันโอเค ได้ตั้งชื่อให้เลฟแล้ว ก็หมายน่าจะหมายถึงคนนี้นะฮะโอเค ตั้งค่าคำตั้งค่าคำพูดคือตรงนี้คอมเมนต์ นะครับ อ่า โอ้โหเดี๋ยวนะครับ เปลี่ยนเป็นคำว่าอะไรดีอ่ะ อืม ดีจ้า ไม่รู้ว่าคำอะไรฮะเปลี่ยนไปก่อนดีจ้า โอเคนี่ก็คือเป็นตัวละครหลักของเรานะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นรวมน็อกนะครับก็คือเอาน็อกมารวมนะฮะ อันนี้จะเป็นลักษณะของการเอา จะไม่เหมือนกับตัวละครหลักแล้วตัวละครหลักเนี่ยรวมรวมน็อกนี่คือหาตัวละครไปตีบวกให้กับตัวละครหลักแต่ถ้าเป็นรวมน็อกอันนี้เนี่ย จะเป็นการคล้ายๆกับเราต้องการ level up ให้กับตัวละครในปาร์ตี้เราอะ อย่างเงี้ยสมมติผมจะตีบวกให้เธอคนนี้ผมก็กดรวมน็อกนะครับแล้วก็เลือกการ์ดนะครับที่ว่างๆอ่านะก็จะเป็นลักษณะของการตีบวกการ์ดนั่นเอง นะครับอันนี้มีซื้อน็อกด้วยฮะแต่ว่ายังใช้งานไม่ได้ฮะต้องผ่าน quest อ่ะไปไปลุย quest ก่อนดูซิว่ามีจะมีการ์ดอะไรสวยๆงามๆโผล่ขึ้นมาอีกบ้าง อ่าอันนี้ผมทำขอทำ quest ทั่วไปก่อนนะฮะ อันนี้เจอสตูด้วยน็อกที่ปรากฏ อันนี้ไม่มีรูปตัวละครให้ดูนะฮะก็แค่ดูได้เฉยว่ารายละเอียดการ์ดเป็นยังไง งั้นเราไปลุยเลยกันครับไปพบกับเธอตัวเป็นๆเลยดีกว่า สุ่ม เอ พี ไป อ่ะเจอเธอคนนี้แล้วฮะ อัตโนมัติไป ขอการ์ดหน่อยขอการ์ดหน่อย เสียงสุดยอดมากฮะ แอบแบลจริงๆโอ้โหค่อนข้างแรงนะครับเนี่ยตีผมจะตายหมดแล้วเนี่ย ทำไมเขาเก่งอย่างเลยอ่ะ โอ้โหผมตายยกตีแน่เนี่ยดูจากสภาพ โอ้โหตายไปสองคนนะ ศัตรูโหดเหมือนกัน อุ้ย สุดยอด ได้การ์ดอะไรไม่รู้อ๋อคือเราเจอตัวละครตัวไหนไม่ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้การ์ดตัวนั้นเสมอไปนะอย่างเช่นตีมการต่อสู้เมื่อกี้ สู้กับใครไม่รู้แต่ว่าเราได้อีกตัวหนึ่งมา ก็ค่อนข้างสวยงามทีเดียวฮะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนตรงนี้กันเพราะนี่เขาไม่สัมพันธ์กันเดี๋ยวผมลองเปลี่ยน อันนี้สัมพันธ์กันไหม ไม่สัมพันธ์กับใครเลยอีกแล้วฮะแต่แต่เขาสวยฮะผมเลือกลงฮะ เอ๊ะหรือว่าสัมพันธ์ผมเช็คก่อนผมจำไม่ได้ผมจำไม่ได้ว่าเอ่อ เธอคนนี้นะครับสัมพันธ์กับใคร อ๋อโอเคนะครับก็คือผมกดมาผิดนั่นเอง คือคนนี้แหละสัมพันธ์ อันนี้ก็สัมพันธ์กันแต่อันบนไม่ได้สัมพันธ์กันครับเดี๋ยวเลเวลถึงค่อยกลับมาเนาะผมเลือก เดี๋ยวดูคนนี้ก่อน อ่าช้านิดนึงฮะเล่นใน BlueStacks เล่นไม่ได้นะ TeamViewer ก็ตกฮะ ก็ไม่สัมพันธ์กันอยู่ดีเลือกใครดีอ่ะเลือกไม่ถูกแล้วฮะ เอาสองคนนี้รวมร่างกันได้ไหมครับเนี่ย โอเค สรุปเข้ามาดูการ์ดเฉยๆฮะไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะปิดปิดปิดลุย เจอศัตรูต่อครับ เจอคนนี้ฮะ คนที่เราเพิ่งได้การ์ดเธอมาเมื่อกี้ sniper ยาวๆนะครับ ขาก็ยาว ถุงเท้าขาดเป็นไรฮะ ไม่มีตังค์ซื้อฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อให้ ให้แล้วตัวละครหลักเราไปไหนอ่ะ ทำไมไม่มาช่วยสาวๆสู้เลย อืม อือหือ พิตตี้มาเลยฮะ อ้าว อาเซเลีย โอ้ พิตตี้ อันนี้ก็คือไอ้คนแรกนั่นแหละ ที่บอกว่าไม่สัมพันธ์กับใครเลย ผมเปลี่ยน เปลี่ยนได้ไหมเนี่ย เปลี่ยนได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ฮะ แสดงว่าจะมีตัวละครที่ไม่สามารถนำหน้าได้นะครับ อ้าว แล้วเมื่อกี้ได้การ์ดตัวเองมา สัมพันธ์กันแท้ๆ แต่ว่าเอาลงไม่ได้ครับ งานงานเข้าเลย อ่า สวยดีนะ ผมดูก่อน เอาใครลงอยู่เนี่ย โอ้ รักพี่เสียดายน้อง โอ้ย เอ้ย แต่ แต่คนนี้เก่งสุดนะ ผมดูจาก อันนี้มันเป็นการระดับ common ระดับ basic อ๋อ การก็จะมีความ rare ไม่เหมือนกันด้วยนั่นเองนะครับ งั้นผมเอา เอาความ rare มาก่อนแล้วกันนะ ต้องขอโทษสาวๆด้วยนะครับ ผมไม่ได้มีเจตนาจะจะทิ้งนะฮะ แต่ว่าเพื่อให้เกมมันราบรื่นขึ้นนะฮะ <laughs> ต้อง ก็ต้อง ต้องเลือกคนที่ดูเก่งกว่าไปก่อนนะครับ อันนี้ลงที่ช่องว่างพอดีฮะ ดวงจริง อ่า อัตโนมัติไปเลยฮะ เจอคนเดิมฮะ สาวสวยเหมือนเดิม สาวสวยชุดนักเรียนผมยาว ก็สังเกตนะ พอเราเปลี่ยนตัวละครปุ๊บก็ตีแรงขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะฮะ อย่างเมื่อกี้ตีพันนิดๆนี่กลายเป็นพันห้าเลย ความแรงของการโจมตี ขึ้นอยู่กับ เอช พี ด้วยหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะ เอาได้อีกแล้วครับ โอ้โห โอ้โห สองการ์ด สองใบเลย อย่างนี้ต้องตีบวก เดี๋ยวไว้ก่อน เดี๋ยวรอสู้ไม่ไหวก่อนฮะ ค่อยตีบวก ลุย เจอคนเดิมฮะ ตลอด ด่านนี้เจอแต่เธอฮะ จองล้างจองผ่านผม โห ร้องใหญ่เลย น่าสงสารจัง อืม ก็ได้แต่การซ้ำๆกันนะครับ โอเค ก็น่าจะจบดันนี้แหละ เคลียร์ ได้การ์ดเดิมอีกแล้วครับ เดี๋ยวผมเล่นไปอีกสักพักหนึ่งให้ ให้เปิดฟังก์ชันอีกสักเล็กน้อยนะฮะ อันนี้เป็นสถานที่สถาบันวิจัย อ่าอันนี้ถึงจะเป็น quest quest หลักก็จริงเอ้ยไม่ให้เป็น quest รองก็จริงแต่ว่าก็มาสู้กับ monster เหมือนกันนะ เฮ้ยหรือเหมือนผมเคยทำไปแล้วนี่ โอ้ย ด่านเหมือนเดิมเด๊ะเลยครับแสดงว่าผมทำไปแล้วครับแต่ว่า อ๋อ เหมือนกับว่ามันไม่ผ่าน quest หรือไงนี่แหละ ก็เลยสามารถลงมาได้ใหม่ โอเคไม่เป็นไรฮะอย่างนั้นเดี๋ยวจะขอเพิ่มความเร็ววิดีโอให้มันผ่านที่นี่ไปไวๆก็แล้วกันแทนเนาะ จะได้ไปดูส่วนอื่นกันบ้าง แล้วดันสุ่มได้ลงช่องเดียวด้วยไม่ ค่อนข้างแรงฮะ การได้มาเริ่มเยอะนะฮะเดี๋ยวออกจากดันได้ไหมเนี่ยผมขี้เกียจอันนี้แหละ กลับมาใหม่คืออะไรฮะ อ๋อโอเคใช้คำผิดไปหน่อยฮะน่าจะใช้คำว่าออกจากดันหรือว่าอะไรก็ว่าไปนะ อันนี้ก็กดทำ quest ต่อแต่ว่าอันนี้ผมขอยกเลิก quest นะเดี๋ยวผมไป ไปลุย quest หลักนะครับ เอามา quest รองนี่ไม่ผ่านเพราะว่า อะไรเนี่ย แนะนำเวลสองไปเป็นตี้ เอ๊ะแต่ผมก็เคลียร์ไปแล้วนี่นะเอาช่างมันเดี๋ยวค่อยว่ากันมันอาจจะแปลผิดตรงไหนสักที่อะฮะ โอเคลุย quest หลักต่อครับ มีตัวละครใหม่โผล่ขึ้นมาแต่ว่าอ๋อนี่คือเป็นเรื่องของการซื้อการขาย นะครับ เก็บรวบรวมอย่างเงียบได้ไหม ขอร้องเอริง อ่าผ่าน quest แล้วครับก็น่าจะซื้อขายได้แหละ อ๋ออ่ะ ซื้อน็อกดูฮะซื้อน็อกซื้อได้แล้วนะฮะก็จะมี อ๋อแมลงปีกแข็งก็จะเอาไว้ซื้อน็อกนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวลอง ลองดูข้างล่างฮะดูสิไม่มีศัตรูที่ได้รับน็อกไม่สามารถรวบรวมได้แสดงว่าเราสามารถซื้อน็อกได้ แต่ว่าเราต้องเจอน็อกตัวนั้นเป็นศัตรูก่อนนะครับถึงจะ ซื้อมาได้ นะครับและที่ติดดาวนี่คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะที่ติดดาวคืออะไร มันไม่บอกด้วยนะฮะ อืม อ่ะไปก่อนก็แล้วกัน อ่าโอเคนะครับก็ นี่ก็คือเป็นการอ่า แคสนะครับเกม นะครับ Unleashed นะครับที่เพิ่งมาใหม่นะครับที่เขาโฆษณาว่ามีจุดเด่นอยู่ที่ สิบแปด บวกนะครับก็ค่อนข้างจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าตัวละครในเกมก็เป็นแต่สาวๆสวยๆนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไร reaction เวลาเรากดนู่นกดนี่ก็จะมีแบบเออปฏิกิริยาโต้ตอบนะครับก็ค่อนข้างที่จะ อ่าต้อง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 ใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใช้วิจารณญาณนิดนึงนะครับก็ควรจะเป็น สิบแปด บวกอ่ะค่อยมาเล่นนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็คงแคสเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับให้เห็นว่าระบบการเล่นเป็นยังไงนะครับแล้วก็ต้องขอโทษด้วยที่อ่าวิดีโอการเล่นเนี่ยค่อนข้างแหลกนะครับเพราะว่าไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่ามันไม่ให้เล่นผ่านทางตัว BlueStacks นะครับนะก็ขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วก็ขออภัยในในความผิดพลาดด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับ